สนับสนุนโดยคั่วกลิ้งปลาแมคเคอเรลตราสามแม่ครัว
ผบตรฟันธงเหตุระเบิดโยงกลุ่มการเมืองสั่งคุมเข้มตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมงจุดล่อแหลมเชิงสัญลักษณ์ทางการเมืองป้องกันป่วนวางระเบิดซ้ำส่งฟ้องแล้วเบนซ์เรซซิ่งแพทณปภากับพวกรวม ห้า คนฟอกเงินค้ายาเสพติดตำรวจปราบปรามยาเสพติดชงให้อัยการพิจารณา สำนักพระราชวังเชิญชวนประชาชนร่วมสวดเจริญพระพุทธมนต์ในพิธีทรงบำเพ็ญพระราชกุศลเย็นนี้ตำรวจแนะเลี่ยงเส้นทาง เกิดเหตุระเบิดงานคอนเสิร์ตของอาริอาน่าแกรนเดในเมืองแมนเชสเตอร์เบื้องต้นเสียชีวิตแล้ว สิบเก้า รายบาดเจ็บอีกจำนวนมาก พบกับรัฐวุฒิมิตรมากกิติมาธารารัตนกุลและทีมข่าวนิวทีวีในนิวข่าวเที่ยง
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับได้เวลามาติดตามข่าวกับนิวข่าวเที่ยงนะครับวันนี้อังคารที่ ยี่สิบสาม พฤษภาคม สองพันห้าร้อยหกสิบ แน่นอนว่าเช้าวันนี้ถนนทุกเส้นมุ่งไปที่ทำเนียบรัฐบาลนะครับหลังจากที่เกิดเหตุการณ์ระเบิดที่โรงพยาบาลพระมงกุฎเกล้าเมื่อวานนี้เช้าวันนี้ทำเนียบรัฐบาลมีความเข้มงวดมากยิ่งขึ้นในการดูแลความปลอดภัยต่างๆแล้วก็มีการประชุมคสช.ก่อนที่จะประชุมคณะรัฐมนตรีด้วยแต่ว่าในขณะที่บ้านเราเมื่อวานมีระเบิดเช้าวันนี้ประมาณเกือบหกโมงเช้าที่ผ่านมา
ค่ะ ใช่ค่ะ ตรงกับเวลาในประเทศไทยนะคะที่เมืองแมนเชสเตอร์
ครับ
เมืองแมนเชสเตอร์อยู่ทางตอนเหนือของประเทศอังกฤษนะคะ
ครับ
มีคอนเสิร์ตของศิลปินอเมริกานะคะ ซึ่งจริงๆแล้วเนี่ยเธอจะมีคอนเสิร์ตที่บ้านเรา สิบเจ็ด สิงหาคมนี้ด้วยนะคะ
ฮะ
อาริอานา แกรนเดค่ะ หลังจากที่เธอโชว์คอนเสิร์ตเพลงสุดท้ายจบปรากฏว่าเกิดเหตุระเบิดขึ้น แต่ว่าครั้งนี้มีผู้เสียชีวิตยืนยันแล้ว
ครับ
สิบเก้า ศพ แล้วก็บาดเจ็บกว่า ห้าสิบ คนนะคะ
ครับในขณะที่กระทรวงการต่างประเทศบอกว่าอยู่ในระหว่างการตรวจสอบกับสถานเอกอัครราชทูตที่กรุงลอนดอนนะครับว่ามีคนไทยได้รับผลกระทบหรือไม่
ค่ะ
เดี๋ยวรายละเอียดเราจะมาติดตามในช่วงต่อไปแต่ว่าช่วงแรกมาที่เหตุระเบิดที่เกิดขึ้นในบ้านเราก่อนนะครับเมื่อวานนี้มีการประชุมหน่วยงานทางด้านความมั่นคงไม่ว่าจะเป็นทหารไม่ว่าจะเป็นตำรวจโดยเฉพาะทุกคนออกมาบอกตรงกันว่าให้เจ้าหน้าที่ตำรวจ
อืม
ได้ทำงานก่อน
ใช่ค่ะ
เมื่อวานนี้ตำรวจผบตรก็มีการเรียกประชุมหน่วยขึ้นตรงต่างๆมีการตั้งคณะทำงานขึ้นมาตรวจสอบเหตุระเบิดทั้งที่โรงพยาบาลพระมงกุฎเกล้าทั้งที่หน้าโรงละครแห่งชาติทั้งที่หน้าสำนักงานสลากกินแบ่งรัฐบาลแห่งเก่า
ค่ะ เพราะว่าถ้าดูแล้วจากวงจรระเบิดจากอุปกรณ์ต่างๆเนี่ยอนุมานได้ว่าน่าจะเป็นพวกเดียวกันนะคะ
ครับ
เพราะฉะนั้นเนี่ยทางเจ้าหน้าที่ตำรวจเอง ประชุมเพื่อที่จะหาแนวทางในการสืบสวนและสอบสวนนะคะ หลายคนตั้งเป้าไว้ เพราะว่าเมื่อวานนี้ก็พูดกันตรงๆ
ฮะ
ครบรอบ ยี่สิบสอง ปีเอ่อขออภัยครบรอบ สาม ปี ยี่สิบสอง พฤษภาคม การทำงานของคสช.
ครับ
ถ้าเมื่อวานนี้เหตุระเบิดที่เกิดขึ้นเนี่ยเป็นไปในแนวทางการเมืองก็เป็นไปได้ เพราะว่าจุดที่เลือกใช้เป็นโรงพยาบาลของทหาร
อือฮึ ครับ
แล้วก็วันที่เลือกลงมือเนี่ยเป็นวันครบรอบสาม
อือฮึ
ปีของคสช.
ครับ
นับตั้งแต่ปี สองพันห้าร้อยห้าสิบเจ็ด แต่ว่าเมื่อเช้านี้ค่ะผบตร.พลตำรวจเอกจักรทิพย์ชัยจินดานะคะให้สัมภาษณ์ในรายการคุยเคาะเจาะข่าวทางช่อง นิวทีวี สิบแปด ของเราท่านฟันธงไปว่าสาเหตุจากการลอบวางระเบิดดังกล่าวนั้นมาจากเรื่องความขัดแย้งทางการเมืองไปฟังเสียงสัมภาษณ์ของท่านกันค่ะ
สาเหตุแล้วแต่มุมมองนะครับ แต่ส่วนใหญ่ๆหลักๆเนี่ยก็ไม่พ้นเรื่องเอ่อ
ครับ
คือผมผมส่วนตัวนะส่วนตัวนะครับจากประสบการณ์จากอะไรก็แล้วแต่ผมว่าไม่พ้นเรื่องการเมืองอีกแล้วแหละนะครับคือถ้าผมพูดไปเดี๋ยวก็จะเป็นประเด็นนะครับแต่จริงๆแล้วมันก็สามารถเกิดได้หมดนะแต่หลักๆเนี่ยผมเชื่อว่ามาจาก
ครับ อ๋อ ครับครับครับ
พื้นฐานมาจาก ความเห็นต่างเรื่องการเมืองอะไรกันทำนองเนี่ยนะครับครับผมครับ
ครับ
คล้ายคล้ายๆว่าป่วนบ้านป่วนเมืองนะฮะ
อะไรอย่างนั้นแต่ไม่ใช่ว่า คนไม่ถูกกันแล้วมาวางระเบิดกันนี้ผมว่าไม่น่าใช่
อืม
ไม่น่าใช่นะครับไม่
อ๋อ
ครับ
ถูกกันไม่ถูกกันส่วนตัวก็เอาปืนมาไล่ยิงกันทุบตีกัน
อืม
นะครับแต่ลักษณะแบบนี้ผมว่าพื้นฐานมาจากเรื่องระดับประเทศนะครับน่าจะเป็นเรื่องการเมือง
ครับ
ค่ะท่านบอกว่าพื้นฐานน่าจะมาจากเรื่องการเมืองนะคะ
ครับ
ส่วนอีกตอนหนึ่งเนี่ยพลตำรวจเอกจักรทิพย์เชื่อว่าเป็นการกระทำของกลุ่มคนที่นิยมใช้ความรุนแรงในสังคมไทยค่ะ
ของคนนะคนที่ชอบความรุนแรงในอดีตที่ผ่านมานะครับ
ครับ
ครับ
กลุ่มการเมืองหรือกลุ่มภาคการเมืองไหนผมไม่รู้ แต่ใครที่ชอบอินกับการเมืองชอบใช้ความรุนแรงเนี่ยมันมีไม่กี่กลุ่มหรอกครับ
ครับ
แล้วก็ในช่วงสุดท้ายของการสัมภาษณ์นะคะพลตำรวจเอกจักรทิพย์ไม่ปฏิเสธถึงความเป็นไปได้ว่าอาจจะมีการจ้างวานให้กลุ่มก่อความไม่สงบในจังหวัดชายแดนภาคใต้เนี่ยมาก่อเหตุร้ายซึ่งก็เป็นข้อสังเกตที่เคยมีมาในช่วงก่อนหน้านี้นะคะต่อเหตุร้ายในกรุงเทพแล้วก็ภาคใต้ตอนบนจำได้ใช่ไหมคะตอนนั้นก็คือหลังจากที่เราลงประชามติกันไปเสร็จเรียบร้อยแล้วเนี่ย
ครับ
ประมาณเจ็ดจังหวัดนะคะที่รวมที่มีหัวหินด้วยครั้งนั้นเนี่ยผบตรพูดชัดเจนว่ามาจากเรื่องการเมืองเช่นเดียวกันนะคะ
อือฮึ ครับ
ซึ่งอย่างไรก็ตามเนี่ยท่านสังเกตจากอะไรท่านสังเกตจากการประกอบลักษณะการประกอบระเบิดนะคะที่มันคล้ายกับการระเบิดในจังหวัดชายแดนภาคใต้นั่นเองค่ะ
ครับนี่แหละครับฝีมือของสามหนุ่มคุยเคาะเจาะข่าวของเราในช่วงเช้าวันนี้ที่ไปคุยเคาะแคะออกมาจากผบตรพลเอกจักรทิพย์ชัยจินดาความน่าจะเป็นที่เกี่ยวเนื่องกับเหตุระเบิดที่เกิดขึ้นที่โรงพยาบาลพระมงกุฎเกล้านะครับและแน่นอนหลังจากที่เกิดเหตุระเบิดขึ้นเมื่อวานนี้ในช่วงสายๆช่วงบ่ายๆหลังจากมีการประชุมกันเสร็จเรียบร้อยมีการวางกำลังปรับแผนในการดูแลความปลอดภัยในจุดสถานที่สำคัญสำคัญต่างๆโดยเฉพาะในกรุงเทพมหานครนะครับ
ใช่ค่ะ ค่ะ
ไม่ว่าจะเป็นสถานที่ราชการไม่ว่าจะเป็นแหล่งท่องเที่ยวไม่ว่าจะเป็นสถานที่ในเชิงสัญลักษณ์ต่างๆช่วงค่ำคืนที่ผ่านมาก็มีความเข้มงวดเช่นเดียวกันครับทีมข่าวนิวทีวีลงพื้นที่ไปตรวจสอบตามจุดต่างๆไปสำรวจสถานที่สำคัญไม่ว่าจะเป็นโรงพยาบาลพระมงกุฎเกล้าจุดที่เกิดเหตุก็พบว่าเจ้าหน้าที่ทหารได้วางกำลังดูแลความเรียบร้อยเข้มงวดนะครับที่โรงพยาบาลตำรวจก็มีการยกระดับมาตรฐานในการดูแลรักษาความปลอดภัยเช่นเดียวกันโดยเฉพาะตามจุดเข้าออกของโรงพยาบาลทุกจุดเนี่ยนะครับประจำหอผู้ป่วยทุกจุดแล้วก็เรื่องของกล้องวงจรปิดตามจุดต่างๆที่จะต้องมีกล้องตลอด
ค่ะ
ยี่สิบสี่ ชั่วโมงที่สำคัญคือต้องใช้งานได้นะครับนอกจากนี้ที่บริเวณสี่แยกราชประสงค์ครับก็มีการไปสำรวจเหมือนกัน บริเวณศาลท้าวมหาพรหมที่อยู่เยื้องกันก็มีตำรวจวางกำลังดูแลรักษาความสงบเรียบร้อยเข้มงวดที่บริเวณบ้านพักสี่เสาเทเวศอันนี้ที่ราชประสงค์นะครับ
ค่ะ
ส่วนที่บ้านพักสีเสาเทเวศของพลเอกเปรมติณสูลานนท์ประธานองคมนตรีนะครับก็มีการวางกำลังเจ้าหน้าที่ทหารตำรวจเช่นเดียวกันนี่หน้าบ้านสีเสาเทเวศนะครับ
ค่ะ
มีการจัดกำลังเจ้าหน้าที่ออกมาปฏิบัติดูแลความปลอดภัยตรวจสอบทุกอย่างอย่างเข้มงวดมากยิ่งขึ้น
ปกติแถวนั้นเนี่ยมีอยู่แล้วคุณรัฐวุฒิเพียงแต่ว่าเจ้าหน้าที่ก็จะก็ก็จะเข้าเวรกันตามปกติ
ใช่ครับ
แล้วก็ที่ทางผบทบเนี่ยท่านเคยบอกว่าจะมีโฮมการ์ดหรือว่าเป็นรถจักรยานของทหารที่ลาดตระเวนเนี่ยปกติก็มีอยู่แล้วนะคะ
ครับ
แต่ว่าพอมันมีเหตุร้ายเกิดขึ้นแบบนี้เนี่ยก็อาจจะลาดตระเวนถี่ขึ้นบ่อยขึ้นนั่นเองนะคะ
ฮะ
แล้วก็จากแนวทางการสอบสวนเองของเจ้าหน้าที่เนี่ยเห็นบอกว่ามีการไปเช็คประวัติทุกคนเลย
ค่ะ
เช็คประวัติเจ้าหน้าที่หรือว่าผู้ที่มีความเกี่ยวข้อง ไม่รู้ล่ะใครที่จะมีความเกี่ยวข้องดูจากการประกอบระเบิด
ที่โรงพยาบาลพระมงกุฎเกล้าเนี่ยนะครับไม่ว่าจะเป็นผู้ป่วยไม่ว่าจะเป็นญาติผู้ป่วยที่ไปใช้บริการในวันนั้นเจ้าหน้าที่แพทย์พยาบาลเจ้าหน้าที่ทหารที่ไปดูแลความปลอดภัยรายงานข่าวบอกว่ามีการตรวจสอบอย่างละเอียดที่มาที่ไปภูมิหลังของแต่ละคน
ใช่ค่ะ อืม ใช่ ไปเช็คประวัติดูหมดเลย ไล่ตรวจดูหมดเลย
ครับ
อันนี้เป็นสิ่งที่เจ้าหน้าที่พอจะเปิดเผยได้ เพราะว่าในขั้นตอนการปฏิบัติเพื่อจะสืบหาขยายผลไปเนี่ย บางอย่างเจ้าหน้าที่ก็ขอความร่วมมือว่าให้เก็บเป็นความลับเอาไว้เพื่อที่จะได้ลงไปสืบลึกถึงข้อมูลของผู้ก่อเหตุได้นั่นเองนะคะ
ครับ
เราจะย้อนกลับไปดูเหตุการณ์ระเบิดที่เกิดขึ้นภายในโรงพยาบาลพระมงกุฎเกล้าอีกครั้งหนึ่งนะคะ หลายคนตั้งคำถามว่า เอ๊ะทำไมถึงเกิดขึ้นที่ทำไมถึงเลือกคนร้ายถึงเลือกที่โรงพยาบาลพระมงกุฎมีนัยยะอะไรแอบแฝงหรือไม่ เพราะว่าก่อนหน้านี้เองเนี่ยภายใต้การบริหารงานของรัฐบาลคสช.ก็มีเหตุระเบิดหลายครั้งนะคะ
ครับ
ไปติดตามจากรายงานชิ้นนี้ค่ะ
ร่องรอยของเศษกระจก ตะปูประกอบระเบิด และคราบเขม่าวดินปืน ที่กระจัดกระจายทั่วพื้นที่ห้องจ่ายยาชั้นหนึ่ง ภายในอาคารเฉลิมพระเกียรติ แปดสิบ ปี โรงพยาบาลพระมงกุฎเกล้าช่วงสายวานนี้ ซึ่งแม้เหตุการณ์ในครั้งนี้จะไม่มีผู้เสียชีวิต แต่ก็มีผู้ได้รับบาดเจ็บถึง ยี่สิบเอ็ด คน ระเบิดที่คนร้ายใช้ก่อเหตุเป็นชนิดไปป์บอม แรงดันต่ำ ใช้ตะปูเข็ม และเศษเหล็กเป็นส่วนประกอบระเบิด โดยคนร้ายนำระเบิดซุกซ่อนในแจกันดอกไม้ ขณะที่ชุดสืบสวนนั้นอยู่ระหว่างการตรวจสอบกล้องวงจรปิดภายในอาคารเฉลิมพระเกียรติประมาณ สิบสาม ตัว ซึ่งเป็นทางเข้าออก
นี่เขาต้องการที่จะป่วนหรือว่าต้องการหวังชีวิต
ตอนนี้ยังตอบลำบากนะฮะครับ เพราะงานนี้มันมีคนเจ็บตั้งยี่สิบกว่านะฮะ
มีบุคคลสำคัญที่ได้รับบาดเจ็บไหมคะหรือว่าเป็นแค่
ไม่มีฮะไม่มีก็สำคัญทุกคนนะ ประชาชนสำคัญทุกคนนะฮะไม่มีไม่มีใครสำคัญกว่าใครแล้วประชาชนทุกคนสำคัญ
การตรวจสอบทั้งอาคารนี้เราต้องจำเป็นต้องเอาคนออกไหมคะ
ไม่ฮะไม่ฮะ ฮะ ให้ตรวจสอบเบื้องต้นทางกายภาพก่อนนะฮะแล้วอันที่สองก็ใช้เครื่องมือ นะฮะถ้าสงสัยใช้เครื่องมือ
จากการประเมินด้านการข่าว เจ้าหน้าที่นั้นเชื่อว่าการก่อเหตุครั้งนี้ คนร้ายน่าจะหวังผลทำให้เกิดการสูญเสียทั้งชีวิตและทรัพย์สิน และที่สำคัญยังเป็นการก่อเหตุถึงในโรงพยาบาล ทำให้โรงพยาบาลพระมงกุฎเกล้าต้องสั่งยกระดับเพิ่มกำลังดูแลรักษาความปลอดภัยอย่างเข้มงวดมากยิ่งขึ้น
ตอนนี้เราก็ตรวจโรงพยาบาลทั้งหมดนะครับว่าโอเคว่ามีจุดไหนที่ ที่น่าสงสัยหรือว่าจะมีอยู่อีกไหมนะครับแต่ว่าตอนนี้ตรวจไปหมดแล้วนะครับแล้วก็ต่อไปก็จะคุมพื้นที่นะฮะแล้วก็อาจจะจะต้องตรวจช่องทางเข้าออก นะต่อไปครับ
หากไล่เรียงลงไปจะพบเหตุการณ์สำคัญสำคัญที่เกิดระเบิดขึ้น สิบห้า พฤษภาคม สองพันห้าร้อยหกสิบ เกิดเหตุระเบิดบริเวณโรงละครแห่งชาติใกล้สนามหลวง มีผู้บาดเจ็บสองคน ห้า เมษายน เกิดเหตุระเบิดถังขยะหน้าสำนักงานสลากกินแบ่งรัฐบาลหลังเก่า มีผู้ได้รับบาดเจ็บสองคน สิบแปด สิงหาคม สองพันห้าร้อยห้าสิบแปด คนร้ายปาระเบิดท่าเรือ โชคดีไม่มีผู้ได้รับบาดเจ็บหรือเสียชีวิต เหตุการณ์ในครั้งนี้หลายคนจึงพุ่งเป้าไปที่ประเด็นครบรอบ สาม ปีการรัฐประหารของคณะรักษาความสงบแห่งชาติ เนื่องจากโรงพยาบาลดังกล่าวเป็นที่ทราบกันดี ว่าส่วนใหญ่จะรักษาข้าราชการทหาร รวมทั้งยังถูกตั้งข้อสังเกตว่าอาจเชื่อมโยงกับเหตุระเบิดที่เกิดขึ้นก่อนหน้านี้ ทีมข่าวอาชญากรรม นิวทีวี รายงาน
หลังจากที่เกิดเหตุระเบิดเมื่อวานนี้นะครับแน่นอนว่าทุกเสียงในประเทศไทยแล้วก็ต่างประเทศที่ทราบข่าวได้ออกมาประณามผู้ที่ก่อเหตุในครั้งนี้เพราะว่าจุดที่เกิดเหตุก็คือโรงพยาบาลซึ่งปกติแล้วไม่มีใครเขาทำกันเนี่ยนะครับ
อืม ใช่ค่ะ
แต่พอมีการก่อเหตุในโรงพยาบาลแน่นอนโรงพยาบาลทุกแห่งก็มีการยกระดับความเข้มงวดในการตรวจตราเพราะว่าก่อนหน้านี้ถือว่าเป็นพื้นที่เปิดที่จะยากต่อการคัดกรองเพราะว่าจะมีบุคคลหลากหลายที่เข้าไปใช้บริการในโรงพยาบาลสภากาชาดไทยก็เป็นอีกหนึ่งหน่วยงานนะครับที่มีการยกระดับความเข้มงวดในการที่จะตรวจสอบเรื่องของความปลอดภัยมากยิ่งขึ้นหลังจากที่เกิดเหตุการณ์ที่โรงพยาบาลพระมงกุฎเกล้าขึ้นโดยที่ทางสภากาชาดไทยก็มีการออกประกาศครับให้เจ้าหน้าที่ต่างๆตรวจเข้ม
ใช่ค่ะ
โดยเฉพาะวัตถุหรือว่าสิ่งแปลกปลอมที่ผิดสังเกตนะครับนอกจากนี้ก็จะมีการตั้งจุดตรวจในทุกประตูที่เปิดอยู่บริเวณถนนอังรีดูนังก็จะอนุญาตเฉพาะผู้ป่วยคลอดเท่านั้นนะครับแล้วก็ขอให้เจ้าหน้าที่ติดบัตรประจำตัวแสดงตัวตนตลอดเวลาเพราะว่าจะสะดวกในการคัดกรองบุคคลแล้วก็จะเพิ่มมาตรการรักษาความปลอดภัยต่างๆมีการสังเกตวัตถุต้องสงสัยไม่ว่าจะเป็นเป้กระเป๋ากล่องที่มีคนนำมาวางไว้ทางนี้เนี่ยนะครับถ้าหากว่าใครอยู่แถวนั้นไปใช้บริการหรือว่าผ่านไปหากพบบุคคลบุคคลต้องสงสัยหรือว่าสิ่งของที่ผิดปกติเนี่ยนะครับก็สามารถที่จะแจ้งที่ศูนย์ความปลอดภัยได้ตลอดเวลาเขามีหมายเลขให้ด้วยนะฮะก็คือ
ค่ะ
ศูนย์ สอง สอง ห้า หก ห้า ศูนย์ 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 สอง สอง ห้า หก ห้า ศูนย์ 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 ของสภากาชาดไทยครับ
ค่ะ ส่วนปัจจุบันเหตุการณ์ณปัจจุบันนะคะ โรงพยาบาลพระมงกุฎเปิดให้บริการตามปกตินะคะ แต่ว่าบรรยากาศจะเป็นยังไง เราจะไปติดตามกับผู้สื่อข่าวของเราคุณวรารัตนชัยพัฒน์คุณเจริญรายงานสดมาจากโรงพยาบาลพระมงกุฎค่ะ
ขณะนี้นะคะพื้นที่โดยรวมของโรงพยาบาลพระมงกุฎเกล้านะคะก็สามารถให้ผู้ป่วยนั้นเข้ามารับการรักษาได้ตามปกติแล้วนะคะส่วนที่บริเวณห้องจ่ายยาซึ่งเป็นจุดเกิดเหตุค่ะณขณะนี้ก็ยังคงถูกปิดกั้นอยู่ค่ะ กำลังทหารและตำรวจยังคงปิดกั้นพื้นที่ห้องจ่ายยานายทหารสัญญาบัตรชั้นหนึ่งภายในอาคารเฉลิมพระเกียรติ แปดสิบ ปีโรงพยาบาลพระมงกุฎเกล้าหลังเกิดเหตุระเบิดเมื่อช่วงสายวันนี้โดยได้นำไม้นะคะมาปิดกั้นไว้พร้อมนำป้ายของโรงพยาบาลมาวางไว้ด้านหน้าอีกชั้นเพื่อไม่ให้บุคคลที่ไม่เกี่ยวข้องเข้าไปด้านในจึงได้ย้ายแล้วก็ได้ย้ายจุดนะคะจ่ายยามาที่ห้องยงใจยุทธซึ่งอยู่ใกล้กับห้องจ่ายยาที่เกิดเหตุระเบิดแทนค่ะ ส่วนด้านการรักษาความปลอดภัยบริเวณโดยรอบพื้นที่โรงพยาบาลพระมงกุฎเกล้ายังคงมีกำลังทหารแล้วก็ตำรวจดูแลความเรียบร้อยอยู่ด้านหน้าและด้านข้างของโรงพยาบาลทุกจุดขณะที่บริเวณตึกฉุกเฉินก็จะมีพนักงานรักษาความปลอดภัยคอยตรวจตราทั่วทั้งตึกค่ะ ทั้งนี้นะคะสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมให้พลอากาศโทภักดีแสงชูโตผู้ช่วยราชเลขานุการในพระองค์เป็นผู้แทนพระองค์เชิญแจกันดอกไม้และกระเช้าสิ่งของพระราชทานเยี่ยมผู้บาดเจ็บจากเหตุการณ์ระเบิดโดยสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวนะคะทรงห่วงใยประชาชนที่ต้องเสียขวัญกับเหตุการณ์ในครั้งนี้พร้อมทั้งพระราชทานกำลังใจผ่านมาให้กับผู้บาดเจ็บทุกคนและทรงกำชับให้หน่วยงานที่เกี่ยวข้องช่วยกันดูแลอย่างเต็มที่ ด้านพันเอกนายแพทย์สุรศักดิ์ถนัดศิลธรรมรองผู้อำนวยการโรงพยาบาลพระมงกุฎเกล้าได้เปิดเผยจำนวนผู้บาดเจ็บว่าได้กลับบ้านแล้ว สิบสี่ คนจากทั้งหมด ยี่สิบเอ็ด คนส่วนที่ยังคงรักษาตัวอยู่ในโรงพยาบาลมี เจ็ด คนและหนึ่งในเจ็ดคนนี้นะคะก็อยู่ห้อง ไอ ซี ยู ส่วนการเยียวยาผู้บาดเจ็บได้ประสานกระทรวงการพัฒนาสังคมและความมั่นคงของมนุษย์เข้ามาเยี่ยมผู้บาดเจ็บพร้อมทั้งแจ้งสิทธิ์การจ่ายค่าตอบแทนแก่ผู้ป่วยทุกคนเป็นค่ารักษาพยาบาลไม่เกิน สี่หมื่น บาทค่าฟื้นฟู สองหมื่น บาทและค่าเสียหายอีก ในส่วนอื่นๆนะคะ ห้าพัน ถึง ห้าหมื่น บาทส่วนจะสามารถเปิดให้ใช้ห้องจ่ายยาที่เกิดเหตุได้เมื่อไหร่นั้นคาดว่าน่าจะเป็นในวันจันทร์นี้ค่ะ สำหรับเรื่องกล้องวงจรปิดในบริเวณดังกล่าวนะคะส่วนตัวไม่ทราบว่ามีจำนวนเท่าใดแต่ยอมรับว่ามีบางตัวที่ใช้งาน ไม่ได้เนื่องจากอยู่ในช่วงซ่อมบำรุงนอกจากนี้ยังยอมรับว่ามีความกังวลในเรื่องของการวางมาตรการป้องกันเนื่องจากโรงพยาบาลต้องเป็นพื้นที่เปิดรับผู้ป่วยแต่ได้ประสานหน่วยงานที่เกี่ยวข้องเข้ามาดูแลเป็นที่เรียบร้อยแล้วค่ะ และในช่วงบ่ายวันนี้นะคะก็จะมีการประชุมติดตามความคืบหน้าของคดีเหตุระเบิดในครั้งนี้นะคะที่กองบัญชาการตำรวจนครบาลรวมถึงสำนักงานตำรวจแห่งชาติซึ่งถ้าหากมีความคืบหน้าแล้วจะรายงานกลับไปให้ทราบอีกครั้งหนึ่งค่ะ
ค่ะ ขอบคุณคุณวรารัตนะนะคะ
ครับ
ถ้าสังเกตดูคุณรัฐวุฒิคือโดยปกติทั่วไปอ่ะโรงพยาบาลพระมงกุฎเกล้าเนี่ยเราก็จะทราบกันว่าผู้ที่ไปใช้บริการก็จะเป็นข้าราชการเกษียณ
คือทั้งหมดนะครับไม่ว่าจะเป็นข้าราชการเกษียณข้าราชการทหารหรือว่าบุคคลทั่วไปคือถ้าไปดูที่รายชื่อคนเจ็บเนี่ยครึ่งครึ่งนะฮะ
อืม อืม ค่ะ
ครึ่งหนึ่งก็คือทหารอีกครึ่งหนึ่งก็คือพลเรือนทั่วไปคนทั่วไปที่ไปใช้บริการของโรงพยาบาล
แต่คุณดูสิเมื่อสักครู่ที่ช่างภาพเราเก็บภาพมาเนี่ยเป็นผู้สูงอายุเกือบทั้งนั้นเลยอะ
ครับ อ่าเนี่ยนะฮะเหตุการณ์ที่มันเกิดขึ้นในประเทศไทยแน่นอนนะครับผู้สื่อข่าวไปถามกับรัฐมนตรีว่าการกระทรวงการต่างประเทศว่าถ้าเกิดเหตุอย่างนี้มันจะกระทบกับภาพลักษณ์ของประเทศหรือไม่
ค่ะ
คุณดอนประมัติวินัยรัฐมนตรีว่าการกระทรวงการต่างประเทศก็บอกแน่นอนครับเหตุการณ์อย่างนี้ถ้าหากว่ามันเกิดขึ้นไม่ว่าจะเป็นที่ไหนมันก็กระทบต่อภาพลักษณ์แต่ก็เชื่อนะครับว่าชาวต่างชาตินั้นจะเข้าใจเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นในประเทศไทยที่สำคัญก็คือรัฐมนตรีว่าการกระทรวงการต่างประเทศเนี่ยบอกนะครับว่าเรื่องที่เกิดขึ้นที่โรงพยาบาลพระมงกุฎเกล้าเป็นเรื่องที่ผิดมนุษยธรรมและไม่มีใครที่ทำอะไรแบบนี้ ไปฟังเสียงของรัฐมนตรีว่าการกระทรวงการต่างประเทศครับ
เป็นที่เป็นที่เข้าใจได้นะว่าเรื่องเช่นนี้ไม่มีใครอยากเกิดแต่ถ้าเราเกิดขึ้นก็ต้องดูแลควบคุมไม่ให้มันการเกิดซ้ำนะฮะ นอกจากไม่เกิดซ้ำแล้วถ้าให้ได้ ตัวผู้กระทำผิดได้ก็ยิ่งดีนะฮะเพราะจะได้ ลงลึกไปถึงต้นเหตุทั้งหลายเพราะฉะนั้นชาวต่างชาติทั้งหลายเนี่ยก็รับรู้หรอกว่าเรื่องเช่นนี้ไม่พึงเกิดและทางฝ่ายเจ้าหน้าที่ไม่ว่าฝ่ายใดนะฮะก็คงเฝ้าติดตาม นะฮะดูแลเรื่องนี้อยู่รวมไปถึงต้องต้องบอกว่าประชาชน คนของเราเองนะต้องให้ความสนใจเรื่องนี้เพราะเป็นหูเป็นตาแทนสังคมด้วย
ตอนนี้มีประเทศไหนให้ความสนใจกับเหตุการณ์เหตุนี้เป็นพิเศษไหมครับ
ไม่มีไม่มีอะไรเป็นไม่มีอะไรเป็นพิเศษนะฮะไม่อะไรเป็นพิเศษ <coughs> ไม่ยังไม่มีไม่มีอะไรเพราะถือว่าเป็นข่าวข่าวหนึ่งนะ
ในขณะที่รัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงกลาโหมนะครับพลเอกอุดมเดชศรีตบุตรก็บอกว่า รัฐมนตรีว่าการกระทรวงกลาโหมพลเอกประวิตรวงษ์สุวรรณรับทราบเรื่องนี้แล้วก็ได้สั่งการเนี่ยนะครับให้เร่งรัดการดำเนินคดีต่างๆให้มีความรอบคอบให้มีความคืบหน้าโดยเร็วที่สุดเพื่อนำไปสู่การจับกุมผู้ที่กระทำผิดอย่างถูกต้องและถูกตัวและแน่นอนว่าทหารตำรวจคสช.มีการประชุมรวบรวมข้อคิดเห็นต่างๆข้อมูลต่างๆที่เกิดขึ้นแล้วก็มีการกำชับเรื่องของมาตรการดูแลความปลอดภัยให้มีความเข้มงวดมากยิ่งขึ้นเพื่อเป็นการป้องกันการเกิดเหตุขึ้นมาซ้ำในอนาคตครับ
ขณะเดียวกันนะคะโฆษกของคสช.พันเอกวินไทยสุวารีเองเนี่ยได้พูดหลังจากที่มีการประชุมคสช.คือมีการประชุมตั้งแต่ แปดนาฬิกาก่อนที่ประชุมครม.นะคะแน่นอนว่านักข่าวถามถึงเรื่องของมาตรการรักษาความปลอดภัยหลังจากนี้จะเป็นยังไงไปฟังเสียงพันเอกวินไทยสุวารีกันค่ะ
ครับ
ไม่มี
ไม่ได้คุยกันเลยเหรอคะพี่
เรื่องระเบิดไม่มีก็มีแต่ว่าให้ให้เอ่อ ให้ให้ดูแลเรื่องการรักษาความปลอดภัยให้ดีเท่านั้นเองเหมือนเหมือนที่เมื่อวานที่ผู้บัญชาการทหารบก
แล้วทั้งตลทั้งทบได้รายงานอะไรที่ประชุมบ้างครับ
พูดไป ขณะนี้ยัง ตำรวจไม่ได้รายงานทบไม่ได้รายงานเพราะว่าท่านท่านท่านก็ทราบ สถานการณ์อยู่แล้วครับผมเพียงแต่ช่วงนี้ก็คือเป็นเรื่องของตำรวจก็อาจจะต้องทำทำเรื่องของกระบวนการสืบสวนนะสืบสวนก็คงคงต้องใช้เวลาให้เจ้าหน้าที่ได้ทำงานครับผม ครับ
ต้องให้ดูแลพื้นที่ไหนเป็นพิเศษไหมคะ
ส่วนอื่น ไม่ก็ส่วนใหญ่เนี่ยในเรื่องมาตรการรักษาความปลอดภัยเนี่ยส่วนใหญ่แต่ละพื้นที่ก็ต้องไปไปบูรณาการเรื่องของเจ้าหน้าที่ไม่ว่าจะเป็นทหารตำรวจหรือฝ่ายปกครองให้ดีก็ต้องไป ไปกำหนดจุดเช่นพื้นที่สำคัญต่างๆนะสถานที่ราชการหรือพื้นที่ชุมชนอะไรอย่างเงี้ยต้องต้องเอ่อเพิ่มเขาเรียกว่าปรับนะอะไรที่จำเป็นต้องปรับก็ปรับไป
แล้ว ได้มีการประเมินไหมฮะว่าเป็นใคร
ยังฮะยังยัง
เนี่ยนะครับหลังจากที่ในช่วงเช้าที่ผ่านมามีการประชุมคสช.ผู้สื่อข่าวก็พยายามที่จะถามว่าคุยเรื่องอะไรกันบ้างมีความคืบหน้าทางคดีอย่างไร
อืม ใช่ค่ะ
แต่ละท่านที่ร่วมประชุมนั้นก็หลีกเลี่ยงที่จะให้รายละเอียดเนี่ยนะครับให้เป็นหน้าที่ของตำรวจก่อน
ใช่ท่านบอกว่าให้ตำรวจได้ทำหน้าที่ไปก่อนนะคะแต่อย่างไรก็ตามเรื่องนี้พอมันเป็นเรื่องระเบิดนะคะมันเป็นเรื่องเซนซิทีฟเพราะฉะนั้นเนี่ยไม่ใช่เฉพาะ
ครับ
คนในประเทศเท่านั้นที่สนใจ สื่อนอกก็เกาะติดข่าวเหตุการณ์ระเบิดที่โรงพยาบาลพระมงกุฎเกล้าเมื่อวานนี้เช่นเดียวกันนะคะ ไม่ว่าจะเป็นสำนักข่าว เอ็น เอช เค หรือว่า เอ เอฟ พี นะคะ โดยทาง เอ เอฟ พี แล้วก็ เอ็น เอช เค นั้นได้รายงานเกาะติดสถานการณ์ที่เหตุระเบิดโรงพยาบาลพระมงกุฎเกล้าอย่างต่อเนื่องนะคะ โดยได้รายงานว่ามีจำนวนผู้ได้รับบาดเจ็บลดลงนะคะ จากเมื่อวานนี้ ยี่สิบสี่ รายหรือ ยี่สิบเอ็ด ราย ตามรายงานของเจ้าหน้าที่ตำรวจในไทยเมื่อช่วงบ่ายวันนี้ในจำนวนนี้มี แปด รายต้องเข้าพักรักษาในโรงพยาบาลเพื่อติดตามอาการ แล้วก็รวมถึงผู้หญิงรายหนึ่งที่ได้รับบาดเจ็บจากเศษกระจกฝังกราม พร้อมทางอ้างอิงรายงานของพลเอกเฉลิมชัยสิทธิศาสตร์ผู้บัญชาการทหารบก ผู้ว่าผู้ก่อเหตุนั้นอาจจะเป็นกลุ่มเดียวกันกับเหตุระเบิดที่หน้าโรงละครแห่งชาติใกล้กับพระบรมมหาราชวังเมื่อสัปดาห์ก่อนแล้วก็เชื่อว่าเป็นกลุ่มผู้ไม่หวังดีที่ไม่ชอบรัฐบาลที่มาจากการรัฐประหารที่ซุ่มซ่อนรอจังหวะเวลาก่อเหตุความไม่สงบตลอดเวลาจนถึงณขณะนี้ยังไม่มีกลุ่มใดออกมาแสดงความรับผิดชอบนะคะ นอกจากนี้สื่อต่างประเทศตั้งข้อสังเกตถึงเหตุการณ์ความไม่สงบตลอดหลายปีที่ผ่านมาว่ามักจะ เกิดเหตุระเบิดในช่วงวันสำคัญหรือว่าวันเชิงสัญลักษณ์อยู่เสมอนั่นเองนะคะ
ครับ เหตุระเบิดแบบนี้ในต่างประเทศเนี่ยหลังจากที่เกิดเหตุก็จะมีกลุ่มที่ออกมาแสดงความรับผิดชอบกล่าวอ้างว่าเป็นผลงานของเขาแต่ว่าในบ้านเราเนี่ยไม่เคยมีกลุ่มไหน
ใช่ค่ะ ไม่มี
ออกมาบอกว่าเป็นฝีมือของตัวเองนะครับแต่ว่าอย่างไรก็ตามเหตุที่เกิดขึ้นแน่นอนกระทรวงการต่างประเทศทำความเข้าใจกับต่างประเทศเพราะว่าเรื่องของนักท่องเที่ยวก็เป็นเรื่องที่สำคัญ
ใช่ค่ะ
มาตรการในการดูแลความปลอดภัยนอกจากที่สถานที่สำคัญต่างๆแล้วท่าอากาศยานสุวรรณภูมิเมื่อคืนที่ผ่านมาเนี่ยนะครับก็มีการเพิ่มระดับความเข้มงวดต่างๆตั้งแต่ก่อนที่จะถึงท่าอากาศยานสุวรรณภูมิมีกำลังเจ้าหน้าที่ทหารหน่วยรักษาความปลอดภัยที่มีการตั้งจุดตรวจจุดสกัดต่างๆเนี่ยนะครับนอกจากนั้นแล้วสภ.ท่าอากาศยานสุวรรณภูมิเองก็ยังได้ร่วมกับหน่วยเก็บกู้วัตถุระเบิดมีการตั้งด่านตรวจค้นรถยนต์ที่จะวิ่งเข้าไปในสนามบินสุวรรณภูมินะครับเจ้าหน้าที่ก็มีการตรวจค้นอย่างละเอียดทุกคันเป็นการป้องกันการก่อเหตุในพื้นที่ท่าอากาศยาน นอกจากที่กรุงเทพนอกจากที่สุวรรณภูมินอกจากดอนเมืองแล้วเนี่ยนะครับในต่างจังหวัด ที่จังหวัดพิษณุโลกครับผู้ว่าราชการจังหวัดพิษณุโลกนายสุภชัยเอี่ยมสุวรรณก็ได้มีการปล่อยแถวตรวจสถานที่สำคัญสำคัญเป็นการป้องกันเหตุอาชญากรรมโดยมีทั้งเจ้าหน้าที่ตำรวจทหารฝ่ายปกครองส่วนที่กำลังนะครับร่วมออกปฏิบัติหน้าที่กว่าสามร้อยนายตรวจตราสถานที่ต่างๆไม่ว่าจะเป็นสถานที่ราชการแหล่งท่องเที่ยวสถานที่บุคคลอยู่กันเป็นจำนวนมากโดยเฉพาะที่วัดพระศรีรัตนมหาธาตุวรมหาวิหารหรือว่าวัดใหญ่นะครับแล้วก็ยังมีสถานีรถไฟที่พิษณุโลกตลาดไนท์บาซ่าก็มีการดูแลความปลอดภัยเข้มงวดเช่นเดียวกันครับ
ค่ะ เอาละค่ะเดี๋ยวเราจะพักกันสักครู่นะคะช่วงหน้าไปติดตามข่าวต่างประเทศอีกหนึ่งข่าวใหญ่นะคะเกิดเหตุระเบิดนะคะ ที่งานคอนเสิร์ตของ Ariana Grande ที่เมืองแมนเชสเตอร์ประเทศอังกฤษค่ะ
ครับ